ช่วงนี้ Action Boxing เนี่ยเดี๋ยวดูมวยไทยกันก่อนเลย
ครับ
จำได้ไหม
อ๋อ ศึกวันทรงชัยแน่นอนเลย
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอฮะ
อนุวัฒน์แก้วสำริด
โอ้อนุวัฒน์มวยของศรีเมือง
เพชรฆาต
หน้าหยก
ไม่ใช่ขนตาฮอน
เพชรฆาตขนตางอน
เมืองของที่หัวหน้าคณะเขาเนี่ย
อืมอยู่คนเหนือ
คัลเลอร์ซิตี้
หัวหน้าคณะคนเหนือแต่นักมวยเนี่ยเป็นคนใต้ครับ
นะ ต่อยกับสิงห์ทองน้อยปอเตระกุล
โอ้โห
ศึกวันทรงชัย
แน่นอน ไม่มีศึกอื่นของเราเนี่ยเหมาเลย
นะครับนาส่ง
นะทรงบอกอนุญาต
อนุญาตบางทีก็
บางทีก็ไม่อนุญาต
อยากอยากจะงดละ
อืม
แต่เราก็เอามา
อืมยกที่หนึ่ง
แต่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 
อนุวัฒน์นี่เตี้ยกว่าครับ
มุมแดง
มุมแดงแน่นอน
ดีมิงเสียดายมากเลยนะอนุวัฒน์เป็นมวยที่มีลำหักลำโค่นมีการพรสวรรค์ในการใช้หมัด
ก็เกือบจะมาชกมวยสากลสมัครเล่นอยู่หลายทีแล้วนะอนุวัฒน์
อยากให้มาต่อยอาชีพ turn pro
เออนะแต่ว่าบางคนมัน
ใช่
จังหวะ โชคชะตาไม่อำนวยนะ
ใต้หัวหน้าคณะด้วยบางทีก็ขี้เกียจเสี่ยง นะฮะต่อยมวยไทยไปเรื่อยๆดีกว่า
เออมวยดีๆนะ นี่ฮะเป็นไงอนุวัฒน์ ลีลาไม่ธรรมดานะอนุวัฒน์นะ
ครับ
มวยหมัดหนักด้วยนะฮะดูทรงก็รู้ครับทรงแกป้อมๆเตี้ยๆ แต่ว่าเป็นมวยหน้าตาดีอ่ะ มวยใต้นี่หน้าตาคมฮะ
ครับ
นี่เห็นไหมดูเตะตัดขาหน้าเห็นไหม
โอ้ยทัดมาลาครับ
อืมเป้ง ยาวกว่าใช่ไหม
อุ้ย มีต่อยลำตัวครับ
แม่ต่อยตัวแล้วมีเอียงครับ
นี่ครับมีหมัดอัปเปอร์คัตหมัดที่แบบเป็นอาวุธเด็ดเลยครับ
อืม
คนดูนี่ชอบครับเพราะว่า
แรกครับ
มันไม่ค่อยมีมวยแบบ ลำหักลำโค่นดีๆอย่างนี้
ใช่ ไม่มีหมัดสั่งนะ
ครับ
แหมพวกมวยหมัดหนักก็ไม่ค่อยจะมีอ่ะ
ครับ
ยุคนี้น้อยมาก
โอ้ย
เพราะว่าค่ายเมืองสุรินทร์ก็ไม่ค่อยจะมีนักมวยเท่าไหร่ใช่ไหมั
คร บส่วนใหญ่ไปกินสุราอ้าว
ว้าวครับ แม่ลูกนี้ แค่แบบ
ปลายหมัดนะ
หมัด หมัดแบบป้องกันตัวเฉยๆนะ
ถือว่าปลายหมัดนะ
คือต่อยแบบทิ้งอ่ะไม่ได้ตั้งใจจะต่อยนะฮะคือเสียจังหวะเตะหลุดไปแล้ว
อืม อีเออซานสืออูลิ่วชีปา
โอ้โห นี่ขนาด ไม่ไม่บวกเต็มๆนะเมื่อกี้แบบ
อือหื
วืดอ่ะ
ออุ้ย
เตะวืดไปครับ โอ้โหโดนสวนเหมือนกันครับ
เอา
โดนการเด้นโอ้โหแต่โอ้โหลูกนี้มาสามสี่หมัดเข้าหมดเลยครับ
ซึมแล้วครับซึมครับ โอ้ยบวกสู้ครับใจ
โอ้โหจังหวะสองดีครับ
ต้องระวังนะครับชักหวาดเสียวนะครับโอ้ย
แหมอนุวัฒน์อนุวัฒน์นี่ มาแล้วครับฟื้นแล้วครับ
ฝืนไหมฝืนไหม
ฟื้นแล้วครับ ฟื้นแล้วครับดันไปก่อนครับ
ทุบไปที่ท้ายทอย
คือมวยหมัดนี่ต้องจัดระยะครับ
เตะเข้าไปเอา
โอ้โหเมื่อกี้นี่นะครับง่ายๆเอง
เอ้ยเอาไว้ฟื้นแล้วเอาคืนเอาคืน
เอาแล้วครับ เอาแล้วมาแล้วผมมาแล้ว ผมมาแล้วครับยาวกว่าครับโอ้โหื
คืน ค น
มาเป็นชุดครับ เซียนร้องโอ้โหเลยอย่างนี้นะฮะ
โอ้โห
ราคาแกว่งเลยครับ
มอนทอยกลิดเลยครับเมื่อกี้อือหือ
มอนฮะไม่ใช่มอยฮะ
มอนนะ
มอนนะฮะ
เออพุย โอ้เฮ้ยเอ้ย ดูครับอนุวัฒน์ชักเปิดตำราไม่ทันเลยครับโอ้โห
โอ้โหเตะเข้าลำหยุดเลยครับอนุวัฒน์ โดนเตะเข้าไปหลายดอกครับ
เอา
แหม
หมดยกสองครับ
ยกสาม เซียนเนี่ย
เอ้ย เอา
แหมล้มง่ายเหลือเกินนะ
ไปเร่งมากเกินครับ
อนุวัฒน์ก็เหมือนกันนะโดนเตะโดนเข่าเข้าไปหยุดเลย
อือหืออือหื
นิ่งเลยฮะ
อ
แต่ว่าได้นับไปทีแล้ว
เฮ้ย
นะเข้ามาตั้งเข่ารับไว้ นี่ฮะตั้งเข่ารับไว้นี่ฮะ ตบไปในตัวบุกเข้ามามุดมุดเข้ามาเนี่ยตบ
อือหือตี
ตีหน้าขา
ตี ตี
เดี๋ยวดูมีเหวี่ยงแน่ครับรอจังหวะครับ
ตี ตี
ตีแบบไม่มีอะไรฮะ
เด้งเด้ง
ตีอย่างนี้แบบตีไม่มีอะไรแต่ว่าได้อาการ
อนุวัฒน์นี้ก็นิ่งนะ
เอานิ่ง
นิ่งเหรอ นิ่งเหรอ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 
โอ้โหโดนเหมือนกันนะครับโอ้โหโดนศอกสวนเข้าไปครับ
นิ่งเหรอ
โอ้โหตีเต็มเต็มพุงเลยลูกนี้
นิ่งเหรอ
ชัก
นิ่งเหรอ
หลุดไม่หลุดแล้วครับ
นิ่งเหรอ
แหมเกาะอย่างนี้ยาวเลยนะ
นิ่ง
ยกสี่ครับแหมดูแล้วแต้ม
ยกสี่ครับเจ็ดสี่เจ็ดสี่
เจ็ดสี่แล้วครับโอ้โหเล่นยากครับเอาสามสองไม่ได้เหรอฮะ
ไม่เอาครับ โอ้โหเขาให้เจ็ดสี่ราคาดีไม่เอาครับ
เจ็ดสามมีไหมฮะ
จะลองสามสอง
โอ้โห
โอ้โห
แหมรู้สึกเอาแล้วครับ อนุวัฒน์น่าจะลำบากหน่อยนะอย่างนี้นะต้องออกอาวุธเยอะหน่อยนะ
ครับ อ่า โอ้ย
ยืนรับอย่างเดียวเลยอนุวัฒน์นะฮะไม่เดินครับ
โอ้ ย
นี่ฮะโอ้โหประเคนเข่าเข้าไป ดูแล้วยังไม่ได้เปรียบเสียเปรียบ
อือหือเริ่มตื้นขึ้นมาครับเริ่มตื้น
โอ้โหครับ คู่นี้ต่อยกันมันมากนะ
ใช่ใช่
นะ
โอ้โห เอาครับลัดปีกครับ ลัดปีกเหรอ
รัดแล้วเสร็จครับ
ลัดปีกเหรอ ลัดโอ้ลากไปที่มุมแล้วครับ
โอ้โหเสร็จแล้วครับ
ลากดึงสกรู
อื ม
ดึงสกรูดึงสกรู
นี่ฮะ มาเสียเปรียบแล้วครับตอนนี้
ดึงสกร
ตีเข่ายัดเข้าไปเลยครับลูกูนี้ แหมน่าจะคะแนนมาแล้วนะ
โอ้โห อนุวัฒน์นี้ชักซึมครับ
นิ่งแล้ว
ดิ้นไม่ออกครับเตะปอแป้แล้วครับ
นิ่งแล้ว อืมเดินอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้
ปึ้ ง ปึ้
โอ้โหเป๋แล้วครับโดนฮุกเข้าไป
ง ปึ้ ง
ฮุกขวาเบาๆเป๋เลยนะเมื่อกี้เนี่ย แต่ยังยังยังแข็งแรงอ่ะ ยังลูกแข็งแรง ยกสุดท้ายครับ
ยกชิงดำครับ แหมชำดิง
ชิงดำฮะ
เออเอ้ย
โอ้เดินอย่างเดียวเลยนะไม่สนราคาแล้วครับตอนนี้
ต้องเดินแล้วครับ เดินแล้วครับ
อนุวัฒน์ก็สีเสื้อดีอ่ะ
ดึงสกรูมา
อื
สีเมืองบอกสามสองหลี่หมิงบอกเจ็ดสี่
ม อื
เกี่ยงกันตั้งนานครับ
ม เจ็ดสาม
อ่า
มีไหม
ไม่มีเจ็ดสามครับ
โอ
โอ้โห้
ยโอ
ล้มอย่างนี้
้
เสียอาการครับ
แม่ยกสุดท้ายด้วยครับ
เสียอาการ
กรรมการก็ยังหาที่ลงอยู่ ดูครับใครจะเพลี่ยงพล้ำครับเหลี่ยมมวยแล้วครับ
ใครจะแข็งแรงกว่ากันใครจะอึดกว่ากันครับใครจะอึดกว่ากันใครจะอึดกว่ากัน
ดูเหลี่ยมมวยครับดูเหลี่ยมมวยครับ
ใครจะอึดกว่ากัน
อนุวัฒน์อยู่นอกครับตอนนี้
เอ้ย
โอ้โห
อย่าล้มอย่าล้มอย่าล้ม
อ้าวเทครับโอ
เอาเอาโอ้ย
้ยลูกนี้
โอ้สถานการณ์พลิกผันกันไหมครับ
ลูกนี้จะมาไหมครับลูกเดียว บางทีกองเชียร์เนี่ยยังเชียร์อนุวัฒน์อยู่นะครับขอดอกเดียว
ใช่มีค้ำไงมีนับค้ำไว้
นะฮะ เออดูครับ
โอ้ยิ้มกันครับจะยิ้มทำไมครับ
แม่ โอ้
อนุวัฒน์ครับไม่ผ่านเขาเรียกไม่ลูกเมื่อกี้ถ้าล้มไม่แน่นะ
อนุวัฒน์ด้วยไม่ผ่าน ไม่แน่
อือหือ
แม่แต่ว่าอนุวัฒน์ก็
นี่นี่นี่
นี่สีเมืองใส่สูตรขึ้นมาเลยฮะ
ฝีมือเลยสุด จำได้